สาธุญาติโยม วันนี้เป็นวันพระวันอาทิตย์ที่ 25 เดือนมิถุนายน ปี 2566 วันนี้อาตมาภาพจะเดินทางไปถวายผ้าไตรพระสงฆ์จำนวนเก้าวัด วันนี้ญาติโยมท่านใดได้สาธุได้อนุโมทนาบุญร่วมกันในวันนี้ บุญวันนี้ยกให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน บุญถวายผ้าไตรวันนี้ ก่อนที่อาตมาภาพจะเดินทางไปถวาย ขอเชิญญาติโยมร่วมอธิษฐานตั้งกุศลจิตกุศลเจตนา กล่าวคำถวายผ้าไตรจีวรพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าไตรจีวร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้าไตรจีวร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ บุญวันนี้ ข้าพระเจ้าขอตั้งกุศลจิตเจตนา น้อมอุทิศถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ครอบครัวชีวิตของข้าพระเจ้า มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้มาใกล้ ความไข้อย่าได้มาหา คิดเงินก็ขอให้เงินไหลนอง คิดทองก็ขอให้ทองไหลมา ปราศจากพยาธิโรคา คิดการใดสำเร็จทุกประการ มีโชคมีลาภเหมือนกันทุกคนทุกท่านเทอญ วันนี้ญาติโยมท่านใดได้สาธุ ได้อนุโมทนาบุญ และได้ร่วมบุญเป็นส่วนแห่งบุญนี้ ขอบุญถวายผ้าไตรจีวรพระสงฆ์จำนวนเก้าวัด ในวันที่ 25 วันอาทิตย์วันพระนี้ จงสำเร็จสัมฤทธิ์ผลแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน เหมือนกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร